คำเตือน เนื้อหาในคลิปนี้มีการแกล้งที่เล่นกับความรู้สึกของคน และน้องๆ ไม่ควรทำตาม ซึ่งไม่เหมาะสมกับเยาวชนอายุต่ำกว่า 18 ปี หากต้องการรับชม ผู้ใหญ่ควรให้การแนะนำ และการแกล้งกันในวิดีโอนี้ สมาชิก Yummy House ได้ทำสัญญายินยอมกันแล้วว่า อันไหนแกล้งได้ แกล้งไม่ได้ เพื่อความสบายใจ ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นในวิดีโอนี้ เราจะไม่โกรธกัน และผลการแข่งขันในวิดีโอนี้เป็นมติเอกฉันท์จากสมาชิก Yummy House ทั้ง 5 คน
จะเกิดอะไรขึ้นถ้าแก๊ง Yummy แข่งกันแกง 24 ชั่วโมง ใครชนะได้เงิน 10,000 บาท ใครแพ้ก็จะโดนบทลงโทษใน EP ถัดไป รอบสาธิต
มาแล้ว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  มาแล้ว
ถ้าใครแกงสำเร็จแบบนี้ก็จะได้คะแนนไป เกมนี้ก็จะจบลงหลังเที่ยงคืน
ไปแล้วนะครับบ๊ายบายนะครับ โชคดีนะครับ เราจะทำการหนีนะฮะ
เตรียมรับความหวานในใจฉันไปได้เลย เอสเปรสโซ่เย็นหวานแบบหวานมากๆเลยนะคะ
แต่คิดไปคิดมาพี่แหนมอาจจะรู้ทัน เลยซ้อนแผนซื้อเกินมาหนึ่งแก้ว เพราะนางไม่ได้บอกว่าต้องซื้อมากี่แก้วนี่ หลอกให้จ่ายกาแฟสองแก้วซะเลย
เอาเอสเปรสโซ่หวานปกติอันหนึ่งด้วยค่ะ ขอแกล้งฉันแล้วหนึ่ง
เห็นหัวแหลมๆเห็นหัวแหลม
ฉันเห็นเขาแล้ว เขาจอดรถตรงนู้นเพื่ออะไรกันนะคะ
มาดิ เนื้อไป
สงสาร อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เฮ้ยเลย ไปถังขยะแล้ว
ทิ้งเอสเปรสโซ่หวานปกติไว้ตรงนี้ ไม่ได้แคร์นะทุกคน เราแค่รู้สึกว่าเขาไม่สมควรที่จะได้กินมัน
หนูไม่เกี่ยวหนูไม่เกี่ยวนะ
เร็ว เออดีแล้วไม่กินก็ดี ไม่กินก็ดี แต่พี่ไม่บอกว่าพี่จะแกงอะไร
จ่ายให้ก่อนเลย100เอาไป
ไม่ใช่100
มาเท่าไหร่200ค่าอะไรกัน อันนี้มันไม่ได้แกล้ง อันนี้มันปล้นแล้ว Toonyna
อ๋อคุณไม่ได้บอกจำนวนแก้วนี่ว่าต้องซื้อมากี่แก้วอะ ใครขอมือถือเวลานี้คือไม่มีใครให้นะคะ ไม่มีทางให้นะคะ ไปวางแผนมาใหม่เจมวางแผนมาใหม่
เห็นไหมพี่พวกเราก็โปรแล้วว่า
ผมฝากโทรหาพี่ตูนหน่อย บอกพี่ตูนว่าแบบยูสุไม่สบายอะไรเงี้ย เอาให้คิดเครียดเลย ฝากด้วยเด้อ
พูดอย่างนี้ดี
พิมพ์ไม่ได้แชทได้ไหมไม่ก็ดีเลย
โดน คือโดนแล้วใช่ไหมทำไมทำหน้าสีหน้ารู้สึกเปลี่ยนไป
แรงมากพี่ตูน
ทำไมไหนเขาดูหน่อย
นี่มันการแบล็กเมล์กันชัดๆเนี่ยบอกว่าจะไม่ปล่อยไง ลบเงินหนูยอมแล้วให้คะแนน ลบด้วยพี่ตูนลบอยู่ไหนแล้วพี่ตูนหายไปอ่ะ
ไหน แล้วดูขอดูรูปหน่อย
รูปเมฆ
อุ้ยเก่งมาก
รูปนี้คือไม่เคยปล่อยให้ใครดูมาก่อน
อายไหมถามตรงๆ
อายมาก
ก็คือพูดง่ายๆว่า
ที่บ้านว่าให้ทำไมให้พี่ตูนเครียดที่สุด
อันนี้ให้ไหมคะให้ไหมคะคือตั้งแต่นั่งบนรถแล้ว
นะคะ ตั้งแต่ นั่งบนรถพี่ตูนคือเงียบ
ใช่ให้ไหมให้ไหม
เออให้
ไปเลยหนึ่งแต้ม
ที่จะแกล้ง Peejay โดยการใช้ขี้มูก แล้วก็ป้าย iPad มันแบช ใช้ขี้มูก แล้วก็ป้าย iPad มัน มันไม่รู้หรอก พี่ทิ้งระเบิดไว้เยอะมากเดี๋ยวพี่จะทาเยอะๆเลยทุกคน สกปรกมาก ทุเรศจังเลยตรงนี้นะมันคือ iPad ที่เต็มไปด้วยแบคทีเรีย ใครจับเป็นคนแรกคนนั้นคือแจ็คพอตไม่จำเป็นต้องเป็นไอ Peejay ก็ได้
บอกแล้วว่ามันซับซ้อนนี่ไม่ซับซ้อน
ไปค่ะ
พูดคุยกัน เธอ
อ้าวเวรกรรมอ๋อ
เธอมาว่าเขาทำไมอ่ะพี่อยากรู้
แก
เดี๋ยวเรื่องอะไร
ไม่แก
เดี๋ยวเธอไม่ได้เขาเก็บ
บล็อกไปเลยค่ะ เออบล็อกไปเลย
เมื่อกี้อะไรนะเขาบล็อก ใช่ไหม เป็นไง
ไม่รู้อ่ะแต่พี่ไม่รู้อ่ะ
ถ้าจริงขึ้นมาเนี่ยคือยุ่งแต่ถ้าไม่จริงก็แล้วไป
ผมกำลังจะแบบว่าไปซื้อดอกไม้ซื้ออะไรไปเตรียมมาแต่พี่ต้องรอหนูนะนั่งรอในนั้นไปเลยเออสร้างสถานการณ์เลยพี่
จริงๆนะไม่รู้ว่าแกล้งหรือเปล่านะแต่
เอ้า
คือนาง
ทุกคนเจมทิ้ง
กลับจริงทิ้งไว้ในรถให้พี่ด้วย
คุณเจ เอ้า
และตอนนี้เรากำลังจะไปซื้อปากกานะครับเพื่อไปเขียนรถพี่แหนมโอ้โห ตายแน่บอกเลยเละรถพี่แหนมเละได้มาแล้วบอกเลยว่าพี่แหนมหนูขอโทษนะ
พี่แหนมไม่อยู่ทุกคนพี่แหนมไม่อยู่ พี่แหนม ไม่มีใครอยู่เลย กระบวนการความไม่สะอาดได้เกิดขึ้นแล้วไปกันหมดโต๊ะเลยก็ต้องเก็บคะแนนกันหน่อยปะ
แล้วตอนนี้เตรียมมันโมโห
อร่อยเนาะ อร่อยไหม
พอชพี่โคตรสวยบอกเลยนี่มียันให้ด้วยนะนี่ต่อไปก็รอเซอร์ไพรส์ Peejay นะครับผม
ไม่ได้แกล้งนะ จริงวะเนี่ย เอ้าไม่ได้เหรอเอ้าร้องจริงเหรอเฮ้ยเอ้า
แล้วตอนนี้เราก็สั่งจัดดอกไม้เป็นพิเศษเลยโห
ไม่เขาไม่ทักมาเลยหรือว่าไง
กลัวผีมันโกรธจริงอ่ะเอ
โอ้ยตายแล้วตายแล้ว อุ้ยอุ้ยถึงจะร้องไห้มันเกิดอะไรขึ้นอุ้ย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 เจมส์แกล้งแรงมาก ไม่รู้เรื่องเลยใช่ไหมรู้เรื่องสิ
รู้
วันนี้เราบอกกันแล้วว่าสัญญากันแล้วว่าห้ามโกรธใช่ไม่ว่าจะแกล้งแรงแค่ไหนห้ามโกรธโอ้อุ้ยเปิด
ห้ามโกรธ เดี๋ยว
ทุกคนเจมลงทุนมากเลยนะที่ไม่กินไหดีเหลาเนี่ยเพื่อมาเซอร์ไพรส์เนี่ย
เออก็คือไม่กินแล้วใช่ไหมเดี๋ยวพี่จะได้คิดตังค์เลยแล้วเองก็ออกด้วย
ได้อะ
เดี๋ยว สวัสดีครับทุกคนขอช้อนที่แบบสะอาดที่สุดหน่อยนาว พี่หมออันนี้ต้มเท้าจุ่ม
แหนม จะไปไหน พี่แนม เป็นไงบ้างครับ
โอ้ ไอ้ตรงเนี้ยกูโกรธมากเลยนะ ลุงตู่เนี่ย
พี่แนมอยากได้พอสนี่อยากได้
ด้วยนะไม่ติดใช่ไหม
โอ้ไม่มีวันฟาร์มรักไม่ได้หนูรักลุงตู่ก็มารถคันนี้สีแดงพี่ถามคำเดียวนะจิตใจมึงทำด้วยอะไรไอ้เจมส์ฮะทั้งคันเลยทีนี้ อยากรู้อย่างเดียว มันจะล้างออกไหม แล้วพี่ต้องไปทำงาน แล้วพี่ต้องไปขี่แบบนี้เนี่ยนะสุดจริงให้เลยเจมส์เอาไปเลยหนึ่งแต้ม มาตอบคอมเมนต์นี้นะครับบอกว่ามันจะล้างออกไหมนะครับคือล้างออกนะครับคือน้องล้างออกอยู่นะครับตรงนี้ล้างมาประมาณกี่ชั่วโมงนะครับคุณเจมส์
5 ชั่วโมง
ใช่เกือบ5ชั่วโมงนะครับล้างให้หมดนะครับถ้าล้างไม่หมดซื้อคันใหม่ให้พี่เลยนะพี่ไม่แกล้งนะครับผมนี่ฮะให้ทำกันต่อไปนะครับพี่ไม่ใช่คนรุนแรงนะครับขัดให้หมดกันด้วยนะรู้เปล่า
ยังไม่อยู่เยอะ
ไม่ต้องเลย
ไม่ยังต้องไปเจ็บ
ขัดกันไปถ้าไม่ขัดถ้าไม่หมดนะจะบอกได้เลยอย่างเดียวก็คือให้ซื้อรถใหม่คอยดู
มีโครงการคนละบาท
<laughs> ไม่เกี่ยวเลยขัดไปเลย ของเจไง ดิวไหม
ดิว
โอเค
ลองดูถ้าไม่สำเร็จก็อย่าว่ากันนะเพราะว่ามันดูยากมากเลย
สัญญาพันธมิตร โอเคค่อยว่ากันทีนี้พี่แบบนางเมมเต็มใช่ไหมพี่จะถ่ายรูปนางให้เมมเต็มให้หมดเลย แคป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 นะกันไม่ดีกว่าแก้เดี๋ยวไปในโรงหนังกันฉันจะกลัวพวกเธอนี่ครับโทรศัพท์ทุกคนอยู่ในนี้หมดแล้วก็ได้กระเป๋ามาที่เรียบร้อยแล้วเราก็จะของทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ในนี้หมดเลยนะครับเราก็จะนะครับกลับบ้านกันนะครับ
มีคนเอามือถือเราไปแล้วหายไปเลยค่ะทุกคน ฐานกันดีกว่าว่าเราโดนแกงอะไรคะสันนิษฐานกันมาค่ะ
พี่แหนมขับรถกลับบ้านไปแล้วโดยที่เอาโทรศัพท์ทุกคนไปแล้วที่พีคคือตังอยู่ในโทรศัพท์
อันนี้คือวางพนันแล้วนะ แกล้งกันได้ลงคอนะคะ จะหนีใช่ไหมคะคุณแหนมต้องแกล้งคืนแล้วแบบเนี้ยรุนแรงมากเราข้ามไปฟรีกันเลยไหมตอนนี้เราเปิดโหมด Airplane ไว้ซึ่งเนี่ยแหละก็เป็นการแกล้งอย่างนึงคือการเมินระดับต้นว่าจู่ๆพวกน้องๆหายไปเที่ยงคืนก็ยังไม่กลับตอนนี้นะคะพี่แหนมทำอะไรเราไม่ได้เพราะว่าพี่แหนมเราถามเราอยู่เนาะบอกว่าตูนธุรกรรมการเงินอยู่เครื่องเล็กหมดเลยใช่ไหมประมาณว่าแบบจะยึดเครื่องเล็กไปอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
แต่หารู้ไหม
แต่รู้ไหมว่า Toonyna มี TrueMoney Wallet ในเครื่องนี้ค่ะ <laughs> แกล้งเราไม่สำเร็จหรออยู่กับ Toonyna อย่าลืมนะคะว่าต้องร้ายให้ได้มากกว่านี้ไปเรียนมาใหม่ค่ะ
สายตาก็แบบ
พี่จีไม่ได้จะบอกพี่แหนมไหมคะ
จาก
เดี๋ยวเราจะแกล้งพี่แหนมนะคะว่าโอ๊ย กลับไม่ได้แบตหมดแล้วนะมารับหน่อย
ความโป๊ะพี่แหน่นะครับก็คือ <laughs> เอาโทรศัพท์ไปแต่ว่าโทรศัพท์เนี่ยดู GPS ได้ว่าอยู่ไหน อยู่บ้าน
โอ้สบายเนาะ
โอ้โหสบายเลยอยู่บ้าน
เอ็นดูเนาะ
คนเขารู้กันหมดแล้ว
คนช่วยด้วยค่ะพี่แหนมแกล้งพวกเรา นางยึดมือถือเราไปหมดเลยยึดเงินเราไปด้วยแล้วคือตอนนี้เรากลับไม่ได้ทุกคนตอนนี้คือแบบ
ใช่
คนคะตอนนี้เรากำลังเดินทางไปที่บ้านแม่พี่นะคะไหนๆก็แบบแกล้งกันขนาดนี้แล้วเราก็ไปอยู่ยันเช้าเลยสิคะรออะไร
เย่เย่เย่
ตอนนี้ผีได้ทำหน้าเป็นไอ้หน้าที่เป็นแฮกเกอร์นะ
ล้ำกว่าแฮกเกอร์คือคอมพอไปตูนเล่นคอมเนี่ย
ก็คือรูปพี่ตูนสมัยเด็กของจริง
แล้วคอมพี่ตูน
ใช่
คอมพิวเตอร์คือ
อาจจะไม่ออกมาด้วยหรือว่า
อาจจะไม่เอามาด้วยน่าจะเอาวางไว้
อาจจะอยู่ที่เดิม
50 นาทีคนไลค์29,000
ตอนนี้เรากำลังจะออกไปสำรวจกันนะคะว่าพี่แหนมอยู่ที่นั่นจริงๆหรือเปล่านะคะโดยการใช้รถแม่ พี่แหนมไม่รู้แน่นอนค่ะทุกคนโอ้ยโคราชทิพย์โคราชทิพย์ไอ้หมีโคราชทิพย์เว้ยไม่มีทางที่พี่แหนมจะไปโดยที่ไม่มีรถ แต่รู้ไว้แค่ว่าเราเห็นรถพี่แหนมอยู่หน้า Yummy เมื่อกี้พี่แหนมออกมา
นี่แหละแข่งรถไง
แล้วก็ก้มหน้าดูโทรศัพท์มีความเป็นห่วงเป็นใย
หรือว่าแท็กซี่มาส่
แท็กซี่มาส่งแท็กซี่ทิปแล้วหนึ่งนะคะ
ง ไม่ค่ะ กูกลับค่ะไปดูสไปเดอร์แมนด้วยเอาดิ
กับ เอ้ยไป
อ่ะ
มาแต่ว่าจะกดเงินไง
มันกด wallet ได้อย่าลืมว่ามันสแกนได้ค่ะ
เออ ปะสไปเดอร์แมนพี่แหนมอยากดูใช่ไหม
สไปเดอร์แมน กู spoil
ไป
กู spoil
จริงจัง
ไปเมเจอร์เลยค่ะเอาจบโพยมาดิ คนชนะ
ใส่เอฟเฟกต์ได้
ตื้อดื้อตื้อดื้อดื้อดื้อตื้อตื้อดื้อ มาซื้อแล้วนะคะ Peejay เดินอย่างว่องไวเดินล่าเริงมากล่าเริงมาก นี่นะคะ 5 ทุ่มครึ่งยังไม่หมดเวลาการแกงของเรานะคะ นี่นะคะ ดูเวลานะคะ คุณแหนมนี่ยังไม่หมดเวลาการแกงนะคะ จองปุ๊บก็คือแกงปั๊บก็ซื้อตั๋วดูไปเลยสิคะดูกันเลยค่ะไปค่ะ
ไปเราไปดูหนังกันเถอะดูหนังเถอะดูหนังกันเถอะ
อยู่นี่ก็ได้ดูหนัง
โอ้ยลำบากใจจังเลย
อุ้ย ถ้ามีเล็บยาวก็
เออสุดละ
เออ
เราขอกราบขอโทษอีลิกแมนล่วงหน้านะที่แบบว่าจะต้อง
กราบงามๆใช่
รับกรรมไปกับ พี่แหนมเพราะว่าเขาก็เป็นคนที่ไม่รู้อะไรเลย อีลิกแมนตื่นอยู่ค่ะ Hello
วันนี้ทำไมมาตอนโอ้โห
Hello Hello โอ้อะไรกันเนี่ยอยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตาเลยนะคะเนี่ย โอ้หลายกล้องจังเลย
ขอถ่ายก่อน ไม่ไหวนี่รอถ่ายจนแบบ แล้วสรุปใครชนะ